อ่ะครับ สวัสดีครับยินดีสู่รายการ Zero Gamer ครั้งนี้วันนี้กับเกมกันแซดครับอยู่กับคุณสนุกเกอร์นะครับขอเสียงหน่อยเร็ว
ฮัลโหล
วันนี้จะมาลุย เอ ไอ กันนะครับ ใช่ไหม
เอะ
จัด
เออ
โหมด quest ตานไอ้ map dungeon กดเลยไหม
กดเลย
ว่าเป็นด่านหรือด่านนี้ยากก็ได้เอ้ยด่านนี้เปล่าวะ ด่านนี้
ด่านนี้เหรอ
มา
ถ้าเอง นี่นี่นี่เอาเปล่า
อันอันนี้กอบบิน เอิม กูไม่มีกูไม่มีบอม เอ้ยเป็นเออแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปซื้อบอมมัน ตังพอไหมอ่าน่าจะพออยู่บอมบอมบอม
เอ้ยบ้านนี้กรุณาล่าล่าหมอนก่อนนะฮะไอ้ล่าล่านี่น้องก่อน
ดูแล้ว เป็นกูเป็น อันนี้อ่ะแรง ปรับมาซื้อมาแล้วครับเอาปืนคู่ออก เอาบอมอยู่ไหนบอมบอมบอมซื้อใส่ไป อืมลูกซองใส่ไม่พอดีกำ กำ
ก็น่าจะเล่นลูกซองนะฮะแบบนี้
ทราบครับ
แต่ครับแต่เราเราไม่มี
ธาตุออก
ฮะมีแค่มีแค่รอยนั้นกับ
ชี้ชา
กับลูกซองฮะแต่ใส่ได้พอดีก็เลยใส่มาด้วยนะฮะสำหรับพี่รอยนั้นก็ใช้ปืนปืนลูกซองก่อน
ใส่ไม่ได้ เอาใส่ระเบิดอ่ะ ห้องเก้าใช่ไหม
อ่า
พาอะไร
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองศูนย์
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ กดโอเคป่ะ พร้อมแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูไม่มีพกว่ะ
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
ไอ้ สนุกเกอร์กูจะ บอก
Let's rock.
อะไร
กูเพนก่อน
เฮ้ยอย่าเพจดินั่นไม่เอ้ยไม่ต้อง โอเคครับแบบนี้ครับตอบ
ว่าไม่ โดนโดนเวทโดนเวทครับเข้า
เปิด
กูจะตายว่ะ
อ่าเล่นเลยเท่าไหร่อ่ะ
เหลือประมาณสีเหลืองอ่ะไม่ถึงสี่สิบอ่ะเออ
เออช่วยลาลูกน้องก่อนดิ เราเราเราจะโม้กับมันเอง
ดาวดาวเวทเลยดิ
มาแล้ว
เดี๋ยวทำนี้ ขอเลือด เลือดหายหมด
เฮ้ยโดนเวทด้วยว่ะ
ไปโดเวทช่วยกันนะ
ช่วยข้าที
อุ๊ทำโทษ
เฮ้ยเลือด
ทำโทษ
เฮ้ยเฟิร์สตรงนี้มีเลือดหนึ่งอัน
สนุกเกอร์ กดแท็บก่อนที่มึงจะกดครับ
เอ้ยไม่ทันแล้วว่ะ
อืมอืม ไม่ได้เล่นนานก็เป็นอย่างนี้แหละฝีมือตกเป็นธรรมดา
เอาไม่ป่ะเอาไม่ป่ะเอาไม่ป่ะ
อ่ะไม่ไม่ไม่ขอเปลี่ยนปืนไม่ไหวละ
เอ้ย
มันชอบทำให้เฮียปรีด
เอ้ยมี golden มีมี golden skill ป่ะ
Golden skill ไม่มีว่ะ
กูหมดแล้ว กูหมดแล้วอ่ะไม่น่าใช้ว่ะ
เออ เออก็ขออภัยนะครับในความกากเกียนของผมอ่ะลุย ลุยดันธรรมดาแล้วเนาะ เล่นลูกซองว่ะ
มีมีไปเปล่าเอาเลเวล ซี เอ็น มาเลย
อืมไม่มี ตังค์ไม่ค่อยมีอยู่ขายทิ้งดีวะ อันนี้หมวกเออเออเดี๋ยวขายหมวกคลาสสิกกันอะไรเนี่ย
มากดเลย
ไปดูไม่ต้องขอขายหมวกก่อน
แป๊บนึงจะขอจะขอไปซื้อของกัน
ขายนี่ทิ้ง
แป๊บ
ก็ซื้อให้ดีวะ อืมดาบมันโคตรเท่เลยวะ อืมดาบเท่อย่าง ที่เกียจซื้อ ตังเก็บตังไว้ ไม่ดาบมันในดักกันเน็ตเลยเละกิ๊กเลย เดี๋ยวก็มีไอ้ขวาน
ซื้ออะไรมาเล่นเดียวเฟิร์ส
ไม่รู้ว่าอยากได้ดาบอีจิโกะ
เฟิร์สเอาบอมกลมาเลย
อ่ะบอมกลเอ้ยไม่ตังไม่พอว่ะมึงซื้อมาปะล่ะบอมกลอ่ะไอ้กลัวเล่นหนึ่งสอง
ได้มีแค่แปดพันเจ็ด
มีแค่หนึ่งพันแปด
มา
ไม่
มา
แค่ซื้อบอม
มาตั้งเลย เราตั้งแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีดีเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าแล้วก็อะไรอีกอ่ะ
บอมกลมีด้วยเหรอ
อี มี
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเพื่อจะซื้อมาเล่น ไอ้ดาบเท่อะ เฮ้ยดาบของนั่นนี่ว่า อันนี้ดาบอะไรวะดาบของ อะไรเซริ คิปาจิปะอันนี้เล่นเรียวจิ
เออเจอกันห้องศูนย์ศูนย์หก
อันนี้ดาบลูเคียปะ ไม่รู้น่าจะดาบลูเคีย อันนี้ดาบใครไม่รู้ อ๋ออันนี้คาตานะอันนี้อันนี้แบท โอ้ยกูซื้อไอเดียวเนี้ยไอ้
Battlefield สอง
หนอมึงเล่นเนี่ยเหรอ
ไม่เล่นวะ
จำ อืมอยากลูกซองกลอ่ะกี่บาทวะ เอยเออเออเออตังค์ไม่พอ ชิชะ
มันมันราคาสองหมื่นขึ้นนะ
ว่ากูมีแค่มึงจักซื้อไว้ขี้
มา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 
บอมกลกี่บาทวะ
ก็เราก็ขึ้นสองหมื่นเหมือนกันวะ
สองหมื่นโอ้ fuck you
ปะ
อ๋ออ๋อไอ้สามหมื่นนี่เหรอบอมกลเนี่ย ไอ้บอมที่มันยิงออกสี่รูอะ
เออ เออซีโร่นะฮะโอนแน่นอน
สี่สี่ช็อตอะ
ซีช็อต
โอ้ไอโอ๊ตก็เคยเล่นโอ๊ตถามว่า อ่าไม่ต้องสงสัยโอ๊ตเป็นใครโอ๊ตเป็นผมครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยิงจ้า เฮ้ยเฟิร์สงานเข้าแล้วว่ะ
เป็นไร เป็นไร
กูได้บอสอีกแล้ว ตอนนี้บอสนี่จะอ่อนกว่าบอสปกติหน่อย
เอ่อ sorry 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 กันในกันกันไม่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 กันปักปัก
ไอเออเฟิร์สจำได้ป่ะบอสตัวเล็กอะมาจะจะเลเวลสองกันนะฮะแมตช์นี้
เออ เออ เออแล้วเราก็จะมาทำอะไรกันดีอืมเดี๋ยวเอา ลูกซอง
จะเล่นจะเล่นแมตช์นี้ต้องห้ามลูกสอง
ทำไมนะเอาทำไมเงี้ยจะเล่นลูกซองอ่ะ
เล่นเล่นไปดิ
อ่าใส่ไปใส่ไปอืมใส่นี่ก็ใส่ไม่หมด มาครับ
มาเฟิร์สมาเล่นกันเข้ามาเข้ามา
ห้องอะไรครับ
ห้องหก ห้องห้องศูนย์ศูนย์หกรหัสหนึ่งเอ้ยรหัสหนึ่งห้องสูตร
หนึ่งสองโอเคครับโอเคครับ
นี่บอส
อืม fucking fucking door มา
อะไรนะ
เอาเลย go เดี๋ยวก่อน
เออ
กัปตัน อยากจะลอง
เกือบ อะไรนะ
กัปตัน กัปตัน
เอามา
เอาคือว่าชอบบูเว้ย
โอเคนะก็เลยนะ
เอามีเหล็ก อ่ะ go
อีโท
two
วัน go
one go ไอเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว
เหี้ย
ไม่ทันแล้ว ไอ้
กูยังไม่ได้เตรียมใจเลยไอ้สัสยังไม่ได้ปรับเป้า
นี่แก
ปรับ
เออปรับเบาตรงนี้ได้อยู่ปรับเบาตรงนี้ได้อยู่
มามามันมันไม่ได้ละ อันตรายเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยก้าวหน้าก้าวหน้ารถไฟที่มันยิงมาด้านล่างนะกัน
ดูแล้วจ้า
ไฟที่จะลองสุนะแต่เจ็บ
เจ็บเว้ยตัวเล็กได้เจ็บว่ะ คิดว่า สองลูกสองลูกเจ็บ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 ว่ะ ไม่เจ็บว่ะ
พอแล้วตัวเนี้ยบอลพวกเนี้ยโหด แต่ว่าตายเร็วนะฮะตาย
ว่ามันเจ็บอะ
บอลพวกเนี้ยอันแรงนะฮะแต่ว่าตายเร็วเร็ว
ตายแล้วจ้า
ตาย
กูนี่แหละครับไม่ใคร
โอ้กากจัง
ลืมเอาบอก
เลือดเลือดเท่าไหร่ก็บอกมาด้วยละกันนะ
ตอนนี้มึงเหลือเก้าเจ็ด
เท่าไหร่
ตอนนี้มีร้อยหก มึงไม่เอาเอ้ยตรงนี้เอาบอมมาดีกว่าวะ ถ้าบอมมายิงสาดกระจุยเลยอะ ตอนนี้ร้อยสี่ ถ้าบอมมานี่สาดกระจายเลย
จะเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือเก้าห้า
โอ้เลือด
มึงเอาบอมมาดิเออมาบอมมา
เฮ้ยลนแล้ว
เหลือเจ็ดห้ามึงอะ
อ่อล่ะ
เหลือเป้าเออเป้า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  สี่ตัว ตอนนี้เหลือหกสิบห้า
นี่ครับ แทงเป้าเป้าจริงนะเป้าจริง
ตอนนี้เหลือหกสิบห้า
เฮ้ยจะทันปะวะ
เหลือหกสิบห้าแล้วมึงอะเลือดเลือดเลือด
เก็บเลือด
ตอนนี้เหลือหกสิบห้าอยู่นะจ๊ะ
รู้สึกจะโดนมาเมื่อกี้ มามามา มา มา
เอพีเหลือสาม กระสุนกระสุน
กระสุนจะหมดแล้ว
ไงเก็บเก็บเก็บเกาะด้วย เลือดมันสี่เก้าแล้วสี่ห้าแล้ว ระวังระวัง ไปข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังไว้ระวัง
เฮ้ยมันเลือดเลอะจังวะ
บอกแล้วให้เอาบอมมา กู เลือดเหลือสามเก้า
เฮ้ยเกลียด
ตอนนี้เหลือสามเก้าแล้วนะจ๊ะ ระวังระวังเหลือยี่สิบหก
โอ้
เหลือสิบสี่ แล้วก็ตาย
อย่า
ตายตาย อ่ะมั่นใจผมไม่ถึงสิบวิผมสนุกเกอร์ตายแน่นอนอ่ะผมมั่นใจอ่ะ ถ้าผมสนุกเกอร์ตายผมตบขีดเลยอ่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตายแน่นอนเออ ผมมั่นใจฮะ ก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเกอร์ไม่ตายผมให้ถีบเลยฮะ ให้ถีบหน้าเลยให้ถีบให้ทืบเลยอะให้กระทืบให้ฆ่าให้ ปาดคอเลย ถ้าสนุกเกอร์ไม่ตาย
เฮ้ยขอขอ
ช่วยเฮียครับแค่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง สนุกเกอร์ไม่ตายให้สิบบาทเลย เอ้ยก็เออไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือด
เหี้ยแม่งดวงดีว่ะข้างนานไม่เจออันไอ้นี่ ถ้าผมใจสนุกเกอร์ไม่ตายนะครับ ถ้าสนุกเกอร์รอดกูให้ diamond มึงเลยอะสนุกเกอร์
โอเค
ให้ diamond มึงก้อนหนึ่งนะ เฮ้ยตายดิวะ
เฮ้ยเฮ้ยลูกลูกกระสุน
ตายดิวะ ดิวะ
เรียบร้อยครับชนะ อ่ารอดรอด เอ้ย
รอด
อ่า
รอดไม่จริงยังมีอีกด่าน
ไอ้
โอเคปะ
โอ้อุตส่าห์ช่วยนะ
thank you โอเคต่อด้วย
เอามาคืนด้วย
เอาละ
บอกอย่าเล่นลูกซองดิ
แล้วมึงมึงมึงเล่นทำไมวะ
อ๋อตอนนี้เรามาซ่อมเราเพื่อเพื่อ
โอ้ยทำไมทำไมมันทำไมมันโดนเรื่อยๆเลยวะ
เวลาเวลาเล่นตัวนี้ฮะ เราต้องแดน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  แดนฟันนะฮะ
ลืมเอามีดใหญ่มาวะ
ขอถามหน่อย รอแบบมืดอยู่เลยใช่ป่ะ
ใช่ โอ้ยทำไมมันโดนเรื่อยๆวะไม่เห็นเลยเนี่ย
ก็เราได้ไปเรื่อยไง ทำให้ไม่ค่อยโดน
ได้เรื่องขอบ้างนะ
เฮ้ยเจอเลือดว่ะ
นี่ขอขอจะตายละ คิว
มันจะตายแล้ววันเลือดอ่ะ
ไม่เห็นแล้ววะตัวแม่งเลย
อ้าวตาย
เตรียมตัวแพ้ได้เลยครับคุณสนุกเกอร์ครับพร้อมยังครับ
ไม่พอครับ
อ่ะถ้ากู
โอ้โหใช้มีดอ่าใช้มีดฟาดด้วยนะ
ถ้าถ้าถ้ากูไม่ตาย
แล้วใช้ทำไม
ถ้ากูไม่ตายนะกูให้ กูให้ไดมอนด์มึงห้าแพ็คเลยอ่ะกูฟันธงกูตายแน่นอน
เฮ้ยลูกสอง นัดเดียวนะ
ปวดกูปวดมือ
เรียบร้อย
กูบอกแล้วถ้ากูไม่ตายกูให้
เออไดมอนด์มันงาน
ปวดมือ มากูเอาปืนพกไอ้สัตว์ ไม่ทำกูเข็ดละ
มาต่อ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเราเอาไว้ part หน้าละกันนะครับเพราะว่า พื้นที่เต็มแน่นอนถ้าอย่างนี้ต่อไป นะสำหรับวันนี้ก็เออสวัสดีครับ